ประสบการณ์ในการทำงานตั้งแต่ เริ่มต้นที่จำความได้ตั้งแต่อายุสิบสี่ เป็นคนที่จบป หก มามีกระเป๋าใบเดียวเข้ามาทำงานในกรุงเทพ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ทำงานเงินเดือนแปดร้อยเป็นคนส่งน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ได้ทำงานบริษัทญี่ปุ่น แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงานที่ซีคอน แล้วก็มาเปิดร้านเอง สามสาขา ตอนนี้ก็ยึดอาชีพขับแท็กซี่มาสิบเอ็ดปี ขอกราบขอบพระคุณ คุณหมอพนินชนเกตนะครับคุณหมอพูดพูดชมผมว่าสมพรนะเป็นคนที่ smart มากแล้วก็ เป็นคนเก่งคนหนึ่ง คำที่คุณหมอชม มันรู้สึกว่า เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพลังให้ผมในการ ที่จะก้าวไป กับอนาคตข้างหน้าเนี่ยการที่ผมได้มาเจอธุรกิจ เอ็ม สตาร์ นะครับก็เนื่องจาก เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว ผมได้ มีโอกาสได้เจอคุณพี่นพรัตน์กับคุณพี่ประวัติอรุณแก้วนะครับ คือได้รับท่านจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมาส่งที่คอนโดแถวจรัญแล้วก็ท่านได้มีโอกาส ได้พูดเรื่องสินค้าของ เอ็ม สตาร์ ให้ฟัง ว่า มีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็ทำธุรกิจได้อะไรบ้าง ผมก็เลยตัดสินใจในวันนั้นเลยก็ ให้พี่เขาสมัครให้นะครับ แล้วก็ได้ซื้อสินค้ามาใช้ สินค้าที่ใช้ตัวแรกก็คือน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวตัวนี้นะครับ ซื้อให้คุณแม่ทาน คุณแม่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไมเกรนเป็นไทรอยด์ ตอนนี้ท่านก็ ค่อนข้างร่างกายเป็นปกติแล้วนะครับเมื่อประมาณ หกเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับผมจะมีอาการที่ว่า เหนื่อย แล้วก็ขับรถเนี่ยง่วงนอนมาก แล้วก็ฮอร์โมนไม่ปกติความจำก็แย่มาก มันเหมือนจะจะเป็นอัลไซเมอร์เลย ความจำไม่ไม่ดีเลย ความจำสั้นมาก หลังจากนั้น ผมก็ได้ลอง ทานน้ำมันรำข้าวจมูกน้ำมันรำข้าวเนี่ย ติดต่อกันมาหนึ่งเดือน นะครับเมื่อประมาณสักสี่เดือนที่แล้วนะติดต่อกันหนึ่งเดือนเลย ก็เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด ไม่อยากจะเชื่อครับร่างกายทุกสิ่งทุกอย่าง มันทำให้ผมเรียกว่า ดีขึ้นมาก เป็นปกติทุกอย่างเลยก็ว่าได้เหมือนกลับมาเป็น หนุ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ความจำก็ดี แนะนำเลยครับ ตัวเนี้ย ซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่เราซื้อไปฝากคนที่เรารัก แล้วก็สินค้าของ เอ็ม Star Network Network ประเทศไทยเนี่ยเข้าไปที่ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเข้าไปดูที่นั่นสินค้าทุกตัวจะมีรีวิวในการใช้สินค้า ทุกตัวเลย ขอขอบคุณมากครับขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีให้โชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ